ปัญหาที่พ่อแม่หลายคนต้องเผชิญ เมื่อลูกน้อยดูดนมพร้อมอากาศทำให้เกิดอาการท้องอืดจุกเสียดและร้องงอแงไม่หยุด ขอแนะนำขวดนมเด็กของปั๊พปุ ขวดนมปลอดสารพิษพร้อมจุกนมซิลิโคนนวัตกรรมพิเศษที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันการดูดอากาศและอากาศไหลย้อนกลับมีให้เลือกถึง 5 ขนาดตั้งแต่ 2 4 5 8 และ 9 ออนซ์ นอกจากป้องกันอาการท้องอืดแล้วขวดนมของเรายังผลิตจากวัสดุคุณภาพสูงปราศจาก BPA และสารเคมีอันตราย ขั้นแรกเริ่มด้วยการเตรียมนมที่ถูกวิธี เทนมที่ผสมแล้วลงในขวดโดยไม่ให้เกิดฟองอากาศมากเกินไป จัดมุมขวดนมให้น้ำนมเต็มจุกนมตลอดเวลาเพื่อไม่ให้ลูกน้อยดูดอากาศเข้าไป เมื่อใช้ขวดนมของเราร่วมกับเทคนิคการให้นมที่ถูกต้องลูกน้อยจะไม่มีอาการท้องอืดลดการสำรอกนมและลดเวลาในการไล่ลมหลังดื่มนม ข้อควรระวัง ควรล้างทุกครั้งหลังใช้งาน เก็บไว้ที่แห้งไม่ควรโดนแสงแดดโดยตรง ห้ามอุ่นขวดที่ปิดสนิทในไมโครเวฟ เก็บส่วนประกอบทั้งหมดที่ไม่ได้ใช้ให้พ้นมือเด็ก ครบครันด้วยคุณสมบัติที่ใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อความปลอดภัยของลูกน้อยสั่งซื้อได้เลยที่นี่ ค้นพบสินค้าอื่นๆอีกมากมายเพิ่มเติมได้ที่นี่หรือลิงก์ใต้ description ได้เลย ขอบคุณสำหรับการรับชมช่วยกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเรา